เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับและเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ครับซึ่งใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่ครับหมู่2นะครับพิกัดหัวคลองบ้านอ่างครับตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีพื้นที่นะครับอยู่80ไร่เป็นพื้นที่เก่าแก่เลยนะครับซึ่งในอดีตนั้นเจ้าของสวนนะครับก็คือพระยาแพทย์พงศาครับท่านมาดูแลสวนแห่งนี้ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์รัชกาลที่5แล้วท่านก็มาปลูกทุเรียนไว้ถือว่าเป็นต้นแบบของเมืองจันทบุรีก็ว่าได้ที่สำคัญครับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ได้มาท่านก็มาบุกเบิกดูแลเพราะมีน้ำนะครับบรรยากาศดีสมกับการปลูกทุเรียนแล้วก็80ไร่นี้ครับประกอบไปด้วยทุเรียนหมอนทองพันกว่าต้นอายุตั้งแต่3ปี50ปี60ปีมี100ปีก็มีอยู่ครับต้นดั้งเดิมเก่าแก่ที่สำคัญอีกครับเบญจพรรณครับมากมายเหลือเกินเพราะว่าที่นี่มีเป็นร้อยต้นมาดูกันได้เลยท่านบอกว่าท่านมาใช้3เกลอเวอร์แพนเนี่ยตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วและมาเพื่อบำรุงดูแลรักษาให้ต้นนะครับเรียกว่ามีอาหารเต็มที่เหมือนเดิมและที่สำคัญมาเจอสูตรนวัตกรรมใหม่เข้าไปท่านบอกว่าโอ้โหดีใจเหลือเกินเรียกว่าต้นสมบูรณ์สุดขีดเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เจ้าของสวนครับช่วยรายงานนามสักนิดเถอะครับ
ผม นายวีรวิทย์วัฒนาในแจ้ครับ เฮียแจ้
อ๋อเฮียแจ้นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเฮียแจ้นะครับ
ครับครับ ครับครับ
อีกท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
สวัสดีค่ะ นิพาพรปัตตาวตังหรือพี่ใหญ่นะคะ
ครับพี่ใหญ่ครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับสูตรใหม่เนี่ยพี่ใหญ่พาผมมายังสวนแห่งนี้ด้วยเหตุอะไรครับ
คือ <coughs> เมื่อปี 63 นะคะเท้าความได้เอาผลิตภัณฑ์สูตรเก่านะคะ มานำเสนอกับเฮียแจ้ ซึ่งแบบสวนของท่านสมบูรณ์อยู่แล้วค่ะ แต่ด้วยเรา มานำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เข้ามาท่านก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่ปี 63 นะคะ ณ ปัจจุบันประมาณ 5-6 ปีนะคะ เห็นว่าตอบรับดีท่านก็ใช้มาตลอดนะคะ เป็นลูกค้าของเรามาตลอดค่ะ
ครับ
ถึงสูตรใหม่พี่ใหญ่ก็เอานำเข้าอีกนะคะ
ครับ
ท่านก็พอใจมากค่ะ
ครับในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเฮียแจ้ครับช่วยเล่าประวัติคร่าวๆของสวนแห่งนี้ให้ผมฟังอีกสักครั้งเถอะครับว่าเป็นมาอย่างไรครับ
สวนนี้เดิมทีเป็นของพญาแพทย์พงศาหรือสุนทรเวชหมอประจำตัวพระองค์รัชกาลที่5และท่านก็ได้ขาย ให้ทางพ่อผมแต่ขายในราคาสูงมากโบราณที่บริเวณนี้ไร่ละประมาณ80 บาทแต่พอผมซื้อถึงไร่ละ 1,200
อ๋อนี่คือประวัติเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ต้องจารึกให้ลูกหลานได้รู้ว่าที่แห่งนี้เป็นที่เก่าแก่ถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็คุณพ่อก็มาเป็นยุคบุกเบิกถูกไหมครับ
ครับใช่
แล้วก็มาซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูง
สูงมาก
ครับตอนนั้นตรงนี้บริเวณนี้สมัยคุณพ่อนั้นปลูกอะไรอยู่ครับ
ก็ ต่างยาแพทย์กับมีทุเรียนบ้างและเป็นป่าส้มแสงทอง
ครับ
ที่ดังที่สุดในจันทบุรีมาก่อนครับ
นี่ส้มแสงทองนะครับ
ครับส้มแสงทอง
นี่คือต้นล่างของต้นส้มแสงทองเลยใช่ไหมครับ
ครับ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 
ครับและหลังจากนั้นเราก็ทำไมถึงมาปลูกทุเรียนมากมายอย่างนี้ครับ
ก็มันก็ถึงยุคทุเรียนนะเราเอาพันธุ์มาจากเมืองนนท์มีก้านยาวบ้างอะไรพันธุ์ต่างๆนะ
ครับ
แล้วมายุคหนึ่งมันราคาตกเราก็ค่อนแทบหมดเหลืออายุมากๆไม่กี่ต้นฮะ
เอาโค่นไปทำไมล่ะครับตอนนั้น
ราคามันถูกครับอย่างหมอนในโลไม่ถึง20 บาทอ่ะมันทำนั้นไม่ได้อะไรโค่นไปปลูกมังคุดอยู่พักนึงแล้วเราก็กลับมาปลูกใหม่ครับ
อ๋อมาปลูกใหม่เนี่ยก็เรียกว่ามาปลูกในยุคของเฮียแจ้หรือว่ารุ่นคุณพ่อครับ
มีของพ่อต่อผมนะฮะ
อ๋อต่อกันเรียกว่าช่วยกันมาดูแลด้วยกันมา
ครับต่อ ครับครับดูด้วยกัน
ถูกไหมครับ เอาล่ะครับเรามาเข้ากันว่าขนาดนี้เรามีทุเรียนพันหมอนทองอยู่กี่ต้นครับ
ประมาณ1,000 ต้นครับ
ในพื้นที่นี่80 ไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อายุมีเท่าไหร่บ้างครับ
3 ปี 4 ปีถึง 50-60 ปีก็มีครับครับครับ
มีหมดนะครับ แล้วเบญจพรรณล่ะครับ
เบญจพรรณก็มีเป็นกระดุมก็สัก 30-40 ปีมีแล้วก็ 3-4 ปีมีและก้านยาวก็มี 80-90 ปี 4-5 ปีมี
เป็นสวนต้นแบบของทุเรียนหลากหลายพันธุ์มากนะครับตอนนั้นนะครับที่เราเจอกับคู่หูมหัศจรรย์นะครับปี63ใช่ไหม
ครับ ประมาณ63ครับ
63ก็5-6 ปีมาแล้วถูกไหมครับตอนนั้นเราเอามาใช้อย่างไรในสวนเรามันมีปัญหาอย่างไรหรือว่าไม่มีปัญหาอย่างไร
ครับ ก็ของผมสมบูรณ์อยู่แล้วนี่ว่าเราเชื่อใจคนเสนอนำเลยเอามาใช้รักษาความสมบูรณ์ให้อยู่คงที่ครับ
ก็คือต้นของเราเนี่ยเราก็ดูแลมาดีอยู่แล้ว
ครับแต่มาเพิ่มและรักษาให้คงระดับไว้
ให้ความสมบูรณ์คงที่ไว้
ครับครับ
พอคงที่แล้วเนี่ยเราก็เลี้ยงดูมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั่นนะมันเห็นการเพิ่มเติมอย่างไรครับในส่วนของผลผลิตในส่วนของใบดอกผลหรือมันเป็นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ
ก็รักษาความสมบูรณ์ให้สม่ำเสมอไม่มีถดถอยครับ
อ๋อก็เรียกว่า มันเราเนี่ยทำอะไรก็พอมีผลิตภัณฑ์ที่มารักษาความสมบูรณ์ได้
ครับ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 
ก็ดีใจ
ครับดีใจ
ก็ดีมาใจมาตลอด
ครับและภูมิใจมากเลยที่มีตัวนี้ครับ
ครับผมทุเรียนของเราเมื่อ 5-6 ปีก่อนเนี่ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยผลผลิตในสวนพันกว่าต้นเนี่ยเราได้ผลผลิตประมาณการได้ไหมครับว่าสักกี่ตัน
มันก็ไม่แน่ทุกปีมันบางทีดกมาก็มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศบ้างอะไรบ้างนะก็เป็นร้อยตันขึ้นไปนะ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศมาเกี่ยวข้อง
ครับมีครับ
อ๋อก็หมายความว่าถึงแม้เราจะดูความสมบูรณ์ก็ตามทีแต่ส่วนหนึ่งก็ยังมีปัจจัยที่เกี่ยวกับสภาวะอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับครับ ครับครับครับ ครับเรื่องน้ำเรื่องอะไรเราเหลือเฟือครับไม่ต้องกลัวจะขาดครับ
ครับดังนั้นเกษตรกรทั่วไปก็ต้องหมั่นว่าเราบำรุงต้นดีขนาดนะครับสมบูรณ์ขนาดแต่ในสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเขาเรียกอากาศเดือดบ้างอากาศร้อนบ้าง
ครับ สมัยนี้นะทำการเกษตรหรืออะไรแล้วแต่ต้องอาศัยดวงด้วยครับบางทีมันพลิกผันไม่เฉยอะฮะเงินจะเข้ากระเป๋าแล้วบางทีลมมาพัดเอาไปหมดอะไรเงี้ยฮะ มีสวนเยอะแยะครับ
ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับ
ครับมีครับ
ต่อให้ผลิตภัณฑ์ที่สูงค่าทรงคุณค่าแต่บางทีพอเจอลมไปเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปเราดูแลดีขนาดที่เรียกว่ารักษาสมบูรณ์ไว้สม่ำเสมอเนี่ยเอาละครับแล้วพอตอนที่เราเริ่มมาใช้นวัตกรรมสูตรใหม่ของสามเกลอเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ครับใช่ ครับครับครับ ไอ้ตัวใหม่เนี่ยตัวใหม่ประมาณพฤศจิกาหรือ
ครับตัวใหม่นะ ครับ
พฤศจิกาค่ะ
ธันวา
พฤศจิกาธันวานะประมาณนั้น
ครับ
เอาช่วงนั้นเอาเข้ามาดูแลในส่วนตอนที่กำลังเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับ
ก็เพิ่มความสมบูรณ์ให้คงที่ดอกเราจะได้สมบูรณ์ฮะแล้วมีลูกก็ติดดี
ดอกสมบูรณ์ลูกติดดี
ครับ
นี่ขนาดนี้ที่เราเห็นเนี่ยต้นใหญ่ๆนี่ลักษณะลูกนี่คำว่าสมบูรณ์ของลูกเนี่ยโดยที่มันสมบูรณ์มาตลอดเนี่ย
ต้องเป่ง ไม่หนามแดงเขียวแล้วก็ทรงสวย
น้ำหนักเป็นยังไงครับสวนของเราเนี่ย
น้ำหนักดีครับ
ดีมากเลยนะ
ครับขนาดผมแต่งออกตั้งประมาณ5 ครั้งแล้วยังไม่ชนะมันดกเกินไปครับปีนี้
ครับถือว่าภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราบำรุงเขาสมบูรณ์มาโดยตลอด
ก็ดีครับ
ถ้าสมบูรณ์เรียงลำดับเนี่ยมีสมบูรณ์ระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3เนี่ยขนาดนี้สวนของเราสมบูรณ์ขนาดไหนครับ
ผมกล้าเลยทั้งจังหวัดนี้ไม่มีใครเท่าผมไปดูได้เลยครับสภาพต้นสภาพอะไรนะกล้าท้าตรงนี้เลยครับ
ก็สูงสุดระดับสูง
A บวกครับ
A บวกนะโอ้ให้1 2 3ไม่เอาครับจะเอา A บวกซึ่งเป็นคะแนนที่เรียกว่าครูกว่าจะให้ผ่านได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ก็ถือว่าเฮียแจ้ของเราเนี่ยพูดถึงว่าทั่วทั้งจังหวัดจันทร์มายืนยันกันที่นี่
ไม่มีงามเท่าผมจะมีก็แค่เสมอ
ปีนี้ครับพอเราเห็นอย่างนี้เราคาดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าคืออะไรครับกี่ตันกัน
ผมจะเน้นเรื่องความสวยจะได้ราคาไอ้ลูกลักษณะไม่เต็มรูปผมจะออกหมด
นี่เรียกว่าเราคัดก่อนที่
เน้นครับเน้นเลยครับ
จะไปถึงผู้บริโภค
ครับครับ
นอกจากเราทำแบบอินทรีย์แล้วเรายังเน้นในเรื่องของการที่ว่าถ้าลูกไม่สวยไม่ดี
ครับ
ที่มาตกเกตทั้งหลาย
ครับ เรียกว่าเบี้ยวแป้นเป้าเอาออกเลยตั้งแต่วันนี้เลยครับเนี่ยกำลังผมทำตั้งยังสว่างปุ๊บผมทำเลยทุกวันน่ะ
เบี้ยวและแป้วมีด้วยเหรอครับ
ครับเบี้ยวคือว่าภูมันรีบไปภูสองภูอะไรเงี้ยฮะ
นี่เรียกว่าแป้ว
ครับแป้ว
วันนี้ผมได้ศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับถ้าเบี้ยวแป้วเนี่ยถือว่าเฮียแจ้คัดทิ้งก่อนเลยไม่ต้องไปถึงมือผู้บริโภคคนไหนทั้งสิ้นอยู่ที่สวนนี้ของไม่ดีไว้ที่สวนนี้นะครับแต่ว่าของดีท่านได้รับชิมกันแน่นอนนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขของเกษตรกรที่จะได้รู้ว่าถ้าออกมาจากเฮียแจ้แล้วนะครับ
รีบ ครับ
คัดเลือกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับคัดทิ้งไว้เบื้องต้นแล้ว
ครับ
เฮียครับแล้วในเรื่องของต้นทุนเนี่ยว่าต้นทุนที่สำคัญเนี่ยเวลาเราใช้กับสวนเนี่ยถ้าสวนอื่นเนี่ยถ้าต้นทุนกับการใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยกับการใช้เคมีทั่วไปเนี่ย ต้นทุนของเราเนี่ย ถูกลงหรือว่าเป็นยังไงครับ
ถูกลงนิดหน่อยครับเพราะผมใช้อย่างไม่ประหยัดไงคือว่าตรงไหนดีผมใช้ เหมือนคนกินอาหารน่ะวันนี้กิน ผัดกะเพราไก่จะมากินซ้ำไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนมั่งแล้วเดี๋ยวก็โชกเข้าไปอีกฮะมันก็เครื่องความสมบูรณ์ในสุดขีดครับ
คือคำว่าต้นทุนของเฮียแจ๋ก็คือว่ารักษาความสมบูรณ์
ครับ
ให้ถึงขีดสุดนะครับเมื่อขีดสุดก็คือให้เต็มที่ดังนั้นคำว่าต้นทุนของเฮียแจ๋คือเป็นต้นทุนของการรักษาความสมบูรณ์ไว้อย่างที่เรียกกันว่าให้เป็น A บวกเพื่อเป็นต้นแบบว่ายิ่งใช้ก็ยิ่งเพิ่มคุณภาพและคุณภาพไม่ดีตัดทิ้งไปครับเพราะว่าตัดทิ้งไปเพื่อผู้บริโภคจะได้รับสิ่งแต่ความสวยงามของผลผลิตที่งดงามนะครับในฐานะที่เฮียแจ้ก็วางใจกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ของเราเนี่ยเฮียแจ้อยากจะบอกพี่น้องที่บางทีเขาทำสวนใหม่ๆนะครับมือใหม่ๆแล้วก็เขากำลังต้องการสิ่งที่จะมาช่วยเหลือเขาสร้างความสมบูรณ์แบบ A บวกอย่างเฮียแจ้ทำยังไงครับเรียนเชิญครับเฮียแจ้ครับ
ก็ต้องเหมือนทำสวนนี่แนะนำมันยากบางคนไม่เชื่อเราแต่ว่ามีเบือนแผ่นนำใช้ได้เลยครับ
ทุกคนไม่เชื่อเราครับแต่มีเวอร์แพนนำนี่ที่ผมต้องย้ำขีดเส้นใต้ก็คือเฮียแจ้พูดสั้นได้ใจความเพราะนี่คือคนทำจริงนะครับแล้วก็มีหัวใจของนักการเกษตรที่เรียกกันว่าตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเป็นต้นมา ถามที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ มองเห็น เพื่อนพ้องนักการเกษตรแล้วโดยมีต้นแบบของเฮียแจ้เป็นหลักอย่างนี้จะบอกเขายังไงครับ
คือเหียใช้มาตลอดตั้งแต่ปี 63 นะคะเป็นเวลา 5-6 ปีนะคะเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งเราเอาสูตรใหม่เข้ามาให้เหียประมาณเดือนพฤศจิกานะคะให้ใช้นะคะท่านก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะก็รู้สึกว่าแปลกตาเลยค่ะลูกสมบูรณ์อย่างที่เหียพูดนะคะจะเก็บไว้ไอ้ที่มันเป็นรองเท้าบูทหรือภูที่ไม่เต็ม ท่านก็ไม่เอาไว้อันนี้ก็คือข้อดีของสูตรใหม่ของเราด้วยนะคะสามารถเลือกลูกที่สวยไว้ได้เยอะด้วยค่ะที่สำคัญก็คือแตกตัวเร็วนะคะ
ใช้ง่ายมากไม่ต้องกังวลเหมือนเมื่อก่อนสูตรก่อนเพราะเมื่อก่อนต้องกังวลผสมยานี้จะเป็นตะกอนเป็นอะไรไหมเป็นไข่ไหม
วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเฮียแจ๋และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เป็นอย่างสูงที่ได้ให้ความรู้ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรทั่วไทยนี่คือนวัตกรรมที่เรียกกันว่าสูตรใหม่ที่เพิ่มพลังจิตพลังใจให้เกษตรกรครับเพิ่มความสมบูรณ์ถึงขีดสุดกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่วันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับสวนที่สุดขีดกับ3เกลอเวอร์แพนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณเวิร์นแพน WCI อย่างมากเลยครับที่ทางผมสมบูรณ์ให้สวนผมครับ
โอ้ย มั่นใจไหมล่ะเนี่ยนะครับผมสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้